อ่ะดังนั้น ในโลกการทำงานยุคนี้ การพัฒนาบุคลากรเนี่ยจะเป็นตัวตั้งเลยนะฮะ อืม เหมือนเหมือนงาน เอช อาร์ ครับ มันมีงาน HRD กับ เอช อาร์ เอ็ม งาน เอช อาร์ เอ็ม อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะแต่งาน เอช อาร์ เอ็ม เป็นงานฝั่ง routine มาแล้ว งานฝั่ง HRD อ่ะจะเป็นงานที่คาดหมายได้เลยเขาเขาบอกงี้นะอย่างอานิด้าเนี่ยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เนี่ย นิด้าเนี่ยบอกว่า แอล แอนด์ ดี เนี่ย คือโลกยุคใหม่ของ เอช อาร์ หมายว่างี้ หมายว่าคนทำงาน เอช อาร์ เนี่ย คนทำงาน เอช อาร์ มันต้องสร้างคุณค่าให้กับองค์กรน่ะโดยการโฟกัสงาน Learning and Development ให้ดี แอล แอนด์ ดี อ่ะ L คือ Learning D คือ Development นะครับ อืม อ่ะคราวนี้ในองค์กรเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับ เวลาที่ท่านจะพัฒนาบุคลากรเรื่องไหน ผมใช้คำว่าพัฒนานะครับท่านจะพัฒนาบุคลากรเรื่องไหนเนี่ยนะครับ เอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งก่อน แปลว่าอะไรฮะแปลว่า จะพัฒนาบุคลากรเรื่องไหนโดยวิธีการฝึกอบรมโดยวิธีการสอนงานก็แล้วแต่ผลที่อยากได้คืออะไร เอาให้ชัดนะ ผลที่อยากได้คืออะไร พนักงานมาอบรมท่านมาอบรมอ่ะนะครับเว้นแต่ท่านเป็นผู้บริหารท่านอยากรู้เฉยๆนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นพนักงานมืออาชีพอ่ะ ท่านต้องตอบใจตัวเองให้ได้ก่อนว่าตกลงอบรมเรื่องนี้เลยเสร็จแล้วอ่ะท่านจะเอาไปทำอะไร ถ้าท่านถ้าท่านไม่สามารถเอาสิ่งที่เรียนรู้ในคลาสนี้ไปทำอะไรได้มาก แปลว่า ความสามารถในการถ่ายทอดผมแย่มาก คือแปลว่าผมไม่ได้ให้อะไรกับท่านเลยอ่ะ แต่โลกของ training ยุคนี้ ไม่ได้เลยนะ คนที่เป็นวิทยากรเนี่ยไม่ได้ว่าเก่งนะครับแต่เขาจะมี practice อะไรมาถ่ายทอดกับท่าน นะครับดังนั้น ธรรมดาแหละ ก็คาดหวังว่าท่านจะสามารถเอากลับไปทำอะไรได้ดังนั้นผมจะเห็นผมจะให้ดูตัวอย่างอีกเยอะแล้วจะให้ท่านฝึก สิ่งที่ผมจะไม่ทำในคลาสนี้เลยคือผมไม่ทำเวิร์กช็อปเสียเวลามาก แล้วเวิร์กช็อปผมว่าท่านก็ไม่ได้คำตอบ นะครับให้ท่านลองฝึกปฏิบัติดูเลยดีกว่าตัวต่อตัวไปเลยดีกว่า นะครับ เห็นไหมครับผมนึกจากประสบการณ์ผมเองแหละ ผมเป็นผู้อำนวยการอาวุโสไปอบรม แล้วในคลาสอบรมอ่ะมีน้องๆที่เป็นเจ้าที่ เอช อาร์ ไปอบรมด้วย วิทยากรเขาให้จัดกลุ่มกันแล้วผมนั่งอยู่ท่านคิดว่าผมจะแสดงความคิดเห็นอะไรในเวิร์กช็อป ผมเป็นผู้อำนวยการอาวุโส แต่ผมไปนั่งอบรมผมจะรู้ไหมอีกบริษัทหนึ่งส่งเด็กๆมาอบรมกับผมอ่ะผมจะรู้ไหมผมก็ไม่รู้จริงป่ะท่านคิดว่าผมไปนั่งทำอะไร ผมจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการพูดเลยเหรอไม่จริงอ่ะผมนั่งฟังเงียบๆให้น้องคุยกัน ถูกไหมฮะ แล้วพี่คิดว่ายังไงเอาตามเธอนั่นแหละ <laughs> น้องๆว่ายังไงพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละเธอหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่นะ เราไม่อยากมาหักกันหรอกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้ไปเห็นด้วยเลยนะ ประสบการณ์เราต่างกันเนี่ยฮะในลักษณะแบบนี้ นะครับดังนั้นผมจะไม่เสียเวลาเวิร์กช็อปเลยนะและที่สำคัญคือเวิร์กช็อปเนี่ย ผมก็ไม่รู้ที่ท่านทำอ่ะมันถูกเปล่า ท่านลองซ้อมเลยว่าเทียบผมผมเลยดีกว่าไหม ไม่ได้บอกว่าผมถูกนะแต่ว่า ผมจะเป็นไกด์ให้ท่านลองทำดูโอเคไหมครับลักษณะแบบนี้เนาะ อ่ะดังนั้นเนี่ยคาดหมายว่า เมื่อท่านอบรมไปแล้วเนี่ย นะครับเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยท่านจะไปลงมือปฏิบัตินะให้มันเกิดผลนะ นะครับมันก็ได้คุณค่าสองมุมไง มุมท่านก็ได้ประโยชน์ไงองค์กรก็ได้ประโยชน์ไง โอเคไหมครับมันก็ได้คุณค่าสองมุมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับณวันนี้ เวลาเราพัฒนาเรื่องไหนเนี่ยนะครับเราพัฒนาบุคลากรเรื่องไหนเนี่ย สังเกตไหมครับ เขาจะสนใจ individual learning คือให้เกิดการเรียนรู้เป็น รายบุคคล งั้นแปลว่าอะไรครับ งั้นแปลว่าหัวหน้าผู้จัดการเนี่ย สำคัญนะ หัวหน้ากับผู้จัดการนี่สำคัญนะ เมื่อพูดถึง individual learning อ่ะ คือคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยจะต้องไปนั่งวิเคราะห์ว่าตกลงแล้วเนี่ย น้องคนนี้ ความรู้ทักษะหรือคุณทักษะเนี่ย ต่าง กับที่เราคาดหวังแค่ไหน มากกว่าที่เราคาดหวังเท่ากับที่เราคาดหวังหรือน้อยกว่าที่เราคาดหวังโอเคไหมครับแล้วก็ไปวางแผนพัฒนาเขาหรือแม้แต่วางแผน improvement เขา โอเคไหมครับ แต่ทุกทุกอย่างต้องเป็นรายบุคคลหมดประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นคืออย่างนี้ มันจะมีบางเรื่องที่ไปจับของแต่ละคนมาเรียงกันอ่ะมันจะคล้ายๆกันไง จริงไหม ดังนั้นเนี่ย มันก็จะเลยมีมีอะไรที่มันเป็น มันเป็นหลักสูตรกลางๆอืมมีคำนี้นะ มันจะมีอะไรที่เป็นหลักสูตรกลางๆ นะครับเขาเรียกว่า common course เนี่ย ที่เป็นหลักสูตรกลางๆเนี่ย นะครับ อ่ะลองลองนึกถึงในองค์กรนะ common course เนี่ยของพนักงานเข้าใหม่คืออะไรบ้างอ่ะ คือทุกเรื่องที่อยู่ในปฐมนิเทศถูกต้องไหมฮะ อืม อ่ะในปฐมนิเทศเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องของเรื่องของ Service Mind อย่างเงี้ย อ่ะอย่างของ อีออนธนสินทรัพย์ นะครับเขาเป็นองค์กรสายญี่ปุ่นเนาะ พนักงานทุกคนที่เป็นพนักงานเข้าใหม่เนี่ยเขาจะต้องอบรมเรื่องนึงคือเรื่อง workplace harassment พนักงานทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่ครับเขาจะต้องมาเรียนรู้แต่เรียนรู้แบบออนไลน์ ในระบบ e-learning ของเขา โอเคไหมครับแบบนี้เรียกว่า common course ดังนั้นไอ้ ที ดี ไอ เอ็ม ของท่านเนี่ย มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็น common course ด้วยนะ โอเคไหมครับ งั้นไปต่อนะ แล้วแผนการฝึกอบรมแต่ละปีเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร ท่านต้องท่านทำ ไอ โซ ใช่ไหม มันต้องทำแผนฝึกอบรมใช่ไหมเพื่อไปขออนุมัติผู้บริหารเซ็นใช่ไหม แผนอันเนี้ย แผนฝึกอบรมประจำปีเนี่ย คือ common course ทุกสิ่งเลยนะอยู่ในนั้น นะครับ common course เลย ครับ common course หมายว่าคอร์สที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยในหน่วยงานของเราต้องเรียนแต่อาจจะมาแบ่งกันเช่นอันเนี้ยเป็นคอร์สของหัวหน้าอันนี้เป็นคอร์สของผู้จัดการอันนี้เป็นคอร์สระดับพนักงานแต่พนักงานทุกคนน่ะที่อยู่ในองค์กรจะต้องมาเรียนรู้ด้วยกัน ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็แล้วแต่ โอเคไหมครับแผนฝึกอบรมอ่ะจะเป็นแค่นี้เองนะ ที่แบบคราวไหนตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเวลาไหนเนี่ย สิบปียี่สิบปีก่อนก็เป็นแบบนี้นะ เขาไม่ได้เอา ไอ ดี พี นะโยนลงไปในแผนฝึกอบรมประจำปีนะไม่ใช่นะ <coughs> เขาจะเอาแค่ไอ้หลักสูตรฝึกอบรมที่จำเป็นต้องจัดนะที่ให้พนักงานเรียนรู้ด้วยกันนะ นะครับแต่ว่า จะอบรมโดยวิทยากรภายในหรือภายนอกก็ไม่ว่ากันนะ <coughs> อบรมโดยวิทยากรภายในหรือภายนอกก็แล้วแต่ นะครับแต่ไปอยู่ในแผนนั่นแหละแล้วเขาตั้ง budget ไว้ถูกต้องไหมครับเพื่อไปขออนุมัติ budget นะครับแต่ว่า แล้วแล้ว ไอ ดี พี มันตรงไหนแปลว่า ไอ ดี พี เนี่ยนะครับ มันจะมี budget แยกอีกต่างหากนะ โอเคไหมครับ budget ของการฝึกอบรมเนี่ยนะครับ มันจะดูได้ทั้งหมดเนี่ยตัวหนึ่งจากไอตัวแผนฝึกอบรมประจำปีอ่ะที่ท่านขออนุมัติผู้บริหารนะ นะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ เอช อาร์ เราต้องไปดูนะก็คือ ตรง ไอ ดี พี ของพนักงานแต่ละคนน่ะมันมีอะไรที่มันต้องใช้เงินเป็นพิเศษไหมอ่ะ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่น มีหลายๆหน่วยงานนะครับ เขาระบุว่าเขาจะจัด experience sharing จัดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน โอเคไหมครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้ว เอช อาร์ เราก็จะเป็นตัวกลางถูกต้องไหม พอเป็นตัวกลางเนี่ยเราไม่มีค่าวิทยากรเนี่ย เพราะเราไม่ได้เชิญวิทยากร นะครับแต่เราอาจจะเลี้ยงขนมอ่ะ อาจจะเลี้ยงกาแฟ สำหรับคนที่มาเข้าร่วม experience sharing อ่ะ แชร์ประสบการณ์อ่ะ นะครับยกตัวอย่างแบบนี้บางองค์กรเนี่ยเขาเรียกวันปล่อยของอ่ะ วันปล่อยของแปลว่าตัวเอง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสที่ผ่านมาตัวเองได้เรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆมาแชร์คนอื่นเขาหน่อย โดยเฉพาะคนที่ไปอบรมมาข้างนอกไปแชร์คนอื่นเขาหน่อยคนที่เขาไม่มีโอกาสได้ไปอบรมเหมือนเราอ่ะ มันจะได้เรียนรู้ด้วยกันลักษณะแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแหล่งงบประมาณของการฝึกอบรมเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ในแผนฝึกอบรมอย่างเดียวนะ มันมีจากแหล่งอื่นด้วยแหล่งที่เรียกว่า individual development plan หรือ performance improvement plan ด้วยนะครับ อ่ะถัดมา คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย จะมีบทบาทสำคัญมากเลยนะ ในโลกยุคนี้ คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย จะมีบทบาทสำคัญมากเลยนะ คือ ถ้าหายใจเข้าออกเนี่ย เอช อาร์ เอาลูกน้องผมไปอบรมหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะ เอช อาร์ เนี่ยจะทำหน้าที่ในการคอยหาวิทยากรให้คอยหาหลักสูตรให้คอยดูข้อมูลให้แต่ผู้บังคับบัญชาของแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาจะส่งคนเข้าไปแต่ว่า พอจะส่งคนเข้าไปเนี่ยสมมตินะสมมติเขาจะส่งน้องคนนี้ไป เพราะว่าน้องคนนี้ทำไคเซ็นไม่ดี ทำทำกิจกรรมไคเซ็นไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอ่ะแต่คนอื่นอ่ะเขาโอเค แล้วมันมีอยู่ไม่กี่คนไงสมมติมีคนเดียวในหน่วยงานนะครับที่ทำไคเซ็นได้ไม่ดีเขาก็เลยบอก เอช อาร์ ว่าเอาไปหาหลักสูตร Public Training ที่มันเป็นเรื่องไคเซ็น การทำกิจกรรมไคเซ็นเพื่อลดต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เอช อาร์ ก็ส่งข้อมูลหลักสูตรฝึกอบรมไปให้ก็ไปเรียนกับอาจารย์คนนี้ ที่โรงแรมนี้วันนี้เวลานี้อะไรเงี้ยโอเคไหมฮะ แต่กลับไปปุ๊บเนี่ยหัวหน้าต้องไปคอยติดตามงานน้องดูนะ ว่าตกลงเธอได้เรียนรู้เรื่องอะไร เธอเอามาปรับใช้กับการทำงานเธอยังไง แล้ว จริงๆอ่ะก่อนที่จะให้น้องไปอบรมอ่ะหัวหน้าต้องบอกกันว่า หลังจากกลับมา ภายในหนึ่งเดือนที่อบรมเสร็จพี่ขอไคเซ็นโปรเจกต์สามโครงการ ที่มันเป็นไปได้ เห็นไหมครับแบบเนี้ย ท่านคุ้นไหม เทรนแล้วไม่นิ่งอ่ะ นะครับ ดังนั้นเทรนแล้วมันไม่นิ่งอ่ะทำไงให้มันไม่นิ่งอ่ะ คือหนึ่ง ปฏิเสธบทบาท เอช อาร์ ไม่ได้หรอกหนึ่ง เอช อาร์ ต้องคอย support ผู้บังคับบัญชา พี่ น้องพี่ไปอบรมมาแล้วอ่ะ น้องมันทำงานอะไรอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยติดตามไหมอย่างเงี้ย พอผู้บังคับบัญชาเขาอาจจะไม่มีเวลาติดตามเนี่ยและ เอช อาร์ ก็คอยตามไป follow ดูว่าน้องเขาไปทำอะไรบ้าง แล้วก็ให้ไปรายงานกับผู้บังคับบัญชาของเขาแต่จริงๆเนี่ย เอช อาร์ เรามีเรามีเครื่องมือไง เรามี เรามี record ไง อย่างเช่นบางองค์กรเนี่ยพอเวลาไปอบรมปุ๊บเนี่ยนะอบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เขาให้แบบฟอร์มชุดหนึ่งไปนั่งเขียนมาให้ได้ว่าตกลงอ่ะเธอทำอะไรบ้าง เป็นแบบฟอร์มเป็นกระดาษน่ะ นะครับแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยหลังจากอบรมเสร็จนะให้ไปบอกผู้บังคับบัญชาแล้วก็ถ่ายเอกสารชุดนี้กลับให้ เอช อาร์ นะครับเขาก็บังคับไกลๆแบบนี้เพื่อลดภาระของผู้บริหารลดภาระของผู้จัดการต้นสังกัดแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือเนี่ย result based คือให้มันได้อะไรสักอย่างนึง โอเคไหมครับ ตอนที่ผมทำงานประจำนะไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับตอนที่ผมทำงานประจำนะ ถ้า ในในใบขออนุมัติฝึกอบรมอะ ถ้าจะส่งพนักงานไปอบรมเนี่ยแล้วตอบเรื่องผลที่ได้ ไม่ได้นะผมไม่เสนอเจ้านายให้เซ็นเลยนะ จริง ผมไม่เสนอเจ้านายให้เซ็นเลย จะด่าผมจะกดด่าประณามก็ตามสบายเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะถ้าผมส่งไปเลยใครส่งมาอะไรเนี่ยท้ายสุดผมโดนเจ้านายผมด่า แล้วเจ้านายผมด่าแรงด้วย เขาเขาพูดคำหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นแค่ messenger ทำหน้าที่เซ็นแกรกผ่านเรื่องจากต้นสังกัดมาให้ผมแล้วผมต้องดูเองผมจะมีคุณเพื่อ แค่เนี้ยอยากจะหยิบใบลาออกมาเขียนนะนึกออกไหม นี่คือด่าแรงมากเลยนะเจ้านายผมอะ ผมจะมีคุณเพื่ออะไร ผมต้องมีคุณไว้เพื่อกลั่นกรองข้อมูลพวกเนี้ย ถ้าอันไหนมันไม่โอเคนโยบายผมคุณก็ reject กลับไปแล้วหน่วยงานกลับมา โอเคไหมฮะ เออแต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากปะทะกับหน่วยงานไหม ไม่อยากมีปัญหาใช่ไหม เดี๋ยวเราทำงานคนละหน้าที่ไหม เขาจะมาโกรธเรามันก็ไม่ถูกนะ เจ้านายก็บอกว่าเวลาอบรมเรื่องไหนมันต้อง result based อะ ผมต้องติดตามผลลูกน้องพี่ช่วยพี่จริงๆพี่ต้องทำเองนะอะไรลักษณะแบบเนี้ย พอนึกภาพไหมฮะ และแต่ถ้าผมคุมนะ ถ้าผมคุมนะผมคุมโดยตัวชี้วัดเลยนะ ถ้าผมคุมนะ ถ้าผมคุมผมคุมโดยตัวชี้วัดเลยนะ อ่ะผมคุมยังไงฮะ ลองนึกถึงตัวชี้วัดผลงานนะ ที่ เอช อาร์ จะกำหนด ให้ ผู้จัดการฝ่ายต่างๆ อ่ะผมให้หัวหน้างานเพิ่มเลยก็ได้ ตัวชี้วัดผลงานนะ เอา เค พี ไอ อ่ะเรียก เค พี ไอ ก็แล้วกัน ตัวชี้วัดผลงานที่ เอช อาร์ จะกำหนดให้ผู้จัดการฝ่ายต่างๆเนี่ยผมกำหนดตัวเดียวเองนะแต่ละปีอะนะครับ คือร้อยละของทักษะความสามารถที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า จะต้องไม่ต่ำกว่าค่า merit increase merit increase หมายว่าไงฮะ ค่าเฉลี่ยการขึ้นเงินเดือนประจำปี ค่าเฉลี่ยการขึ้นเงินเดือนประจำปีขององค์กรเนี่ยของท่านขึ้นเท่าไหร่ปีเนี่ยปีหกปีหกเจ็ด สี่จุดห้า สามจุดห้า อ่า สามจุดห้า สมมตินะครับ ค่าเฉลี่ยของทั้งองค์กรมันจะได้เป็นก้อนโตๆใช่ไหมฮะเขาบอก สามจุดห้า ของของ budget ที่เขาตั้งใช่ไหมฮะสมมติค่าใช้จ่ายบุคลากรเนี่ย เขาตั้งมา คราวนี้ บางหน่วยงานอาจไม่ได้ สามจุดห้า บางหน่วยงานอาจจะได้ไปเจ็ดอาจจะได้ไปแปดเนี่ยแต่ overall แล้วต้องได้ สามจุดห้า นะครับดังนั้นผมคาดหมายว่า ผมฝัง เค พี ไอ หนึ่งตัวเลยให้ผู้จัดการทุกหน่วยงานคือ ร้อยละ ร้อยละ ของจำนวนบุคลากรที่มีค่าเฉลี่ยทักษะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องวัด skill พนักงานปีก่อนให้ผมดู แล้วมาวัด skill ของพนักงานปีปัจจุบันเนี่ยเทียบ แล้วมันจะต้องต่ำ มันจะต้องต่ำไม่ได้มันจะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำไม่ได้ เค พี ไอ ตัวนี้ตก บางปีนะครับ บางปี เค พี ไอ ตัวนี้ตัวเดียวนะผมให้น้ำหนัก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ บางปีนะ เนี่ยคือบทบาทของ เอช อาร์ เนี่ยผมก็คุยได้อะ ผมก็คุยได้ผมเสนอข้อมูลแบบนี้ งงไหม เราขึ้นเงินเดือนพนักงานเพื่ออะไร เราขึ้นเงินเดือนพนักงานเพื่อคาดหมายว่าเขาจะทำงานได้ดีขึ้นในปีต่อไปจริงไหม ถ้าทำงานได้ดีขึ้นเท่าไหร่ผลงานออกมาไปเปย์โบนัสจริงไหม ถูกต้องไหม ดังนั้นในความเป็นจริงเนี่ย ผมต้องเห็นทักษะของพนักงานเพิ่มขึ้นทุกปีจริงไหม ทักษะที่เพิ่มขึ้นคือคุณภาพคนถูกต้องไหม เอาใหม่นะ <coughs> เอาใหม่นะ น้องพนักงานคนหนึ่งของเรานะเขาทำงานใหม่ กับอีกคนหนึ่งทำงานมาสามปีตำแหน่งเดียวกันเลยนะ ใครควรทำงานได้มากกว่ากัน คนที่ผลงานสามปีถูกต้องไหมครับจริงไหมมันก็เป็นเรื่องปกตินะ เมื่อพนักงานคนนี้ทำงานสามปี ปีต่อไปเพิ่มขึ้นเป็นสี่ปี ผมก็คาดหวังว่าคุณจะทำงานได้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยจริงไหม ในตำแหน่งเดิมถูกต้องไหมครับ ไอ้ที่ว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นในแง่ที่ทำงานเดิมลงลึกหน่อย เราเรียกว่า enrichment คุณไหมครับ คุณไหม เราเรียกว่า enrichment ทำงานเดิมแต่ลงลึกมากกว่าเดิม แต่เดิมอ่ะเคยทำแค่ข้อมูลสรุปมา ตอนนี้สรุปเสร็จ present ด้วยนะ เอาก็เธอสี่ปีแล้วอ่ะ เธอต้องสรุปในที่ประชุมประจำฝ่ายก็ได้ไม่ใช่โยนข้อมูลมาให้พี่เดี๋ยวพี่คุยเองไม่ได้ เธอต้องคุยเองแล้วนะเพราะประสบการณ์สี่ปีแล้วนึกออกไหมตอนเธอประสบการณ์สามปีอ่ะไม่เป็นไรเธอสรุปข้อมูลมาให้พี่เดี๋ยวพี่ คุยต่อพี่สงสัยอะไรพี่ถาม แต่พอมาปีเนี้ยเธอครบสี่แล้วอ่ะเธอต้อง present ให้พี่ฟังด้วย ถูกต้องไหมครับ หรือประสบการณ์เพิ่มขึ้นหนึ่งปีต้องไปทำงานอันใหม่ได้แล้วนะเราเรียกว่า enlargement คุณไหม enlargement นะครับ enlargement กับ enrichment น่ะ นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ในการพัฒนาบุคลากรที่บอกว่า ที่บอกว่า ท่านสามารถเลือกได้หรือผสมผสานหรือใช้ทั้งสองอย่างก็ได้ เพื่อทำให้คน ทำงานลงลึกมากขึ้นหรือทำงานขยายวงออกไป เห็นไหมครับแต่เดิมเนี่ยแต่เดิมในงานเนี่ย ทำแค่รายงานการประชุม เห็นไหมครับทำรายงานการประชุมฝ่าย ครับตอนนี้ต้องทำรายงานการประชุมฝ่ายเสร็จปุ๊บนะครับแล้วต้องเอารายงานเนี่ยไปคุยกับทางฝ่าย budget ด้วย เห็นไหมครับเพื่อไปเช็ค budget ว่าตอนนี้มันอยู่ถึงไหนอะไรไงบ้างแปลว่าขยายขอบเขตงานไปละ ลักษณะแบบนี้เนาะ อ่า ดังนั้น การพัฒนาบุคลากรเนี่ยต้องบอกว่ามันไปไกลมากเลยนะยุคนี้มันไปไกลมากเลยแต่สิ่งที่จะโฟกัสอยู่ตอนนี้ก็คือท่านทำเรื่องนี้ให้ดีเรื่องการ การ บริหารจัดการการฝึกอบรมและการประเมินผลทำให้ดีทำสองเรื่องนี้ให้ดีก็พอ ตอนนี้นะ หมายความว่ามันจะมีหลักสูตรฝึกอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านต้องคิดก่อนว่าตกลงแล้วเราจะประเมินติดตามผลมันยังไง เอานะผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างนะ สมมตินะ เราจะจัดอบรมเรื่อง Service Mind ให้กับพนักงาน เราจะอบรมตอนที่พาพนักงานไป outing ข้างนอกเนี่ย เราจะอบรมพนักงาน อืม คือพาพนักงานไปท่องเที่ยวประจำปีเหมือนกับ relax ประจำปีมันก็มีแต่แบบมันก็ไม่อยากแบบไปเทเงินทิ้งเปล่าๆอ่ะ ก็เอาไปฝึกอบรมหน่อยอะไรลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันแต่ผมตั้งเป้าเลยว่า ผมตั้งเป้าเลยว่า พนักงานเนี่ย จะต้องสามารถบอก ปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหากรณีที่ทำให้ลูกค้าไม่พึงพอใจได้อย่างน้อยสิบเรื่องนี้ โอเคไหมครับ แล้ว สิบเรื่องจากใครอ่ะจากพนักงานแต่ละฝ่ายที่ไปเข้าร่วม ลูกค้ามีทั้งภายนอกภายในจริงไหมฮะ อ่ะ เอช อาร์ เวลาไปทำงานกับฝ่ายไหนแล้วเขาเขาลูกค้าภายในของเรา ไม่ไม่ค่อยพึงพอใจกับงาน เอช อาร์ เรื่องอะไรอ่ะ บอกวิธีการแก้ไขหน่อยสิ แต่ไปบอกที่ไหนไปบอกตอนที่ไปทำ outing อ่ะ ดังนั้น outing เนี่ยภาคเช้าเนี่ยก็เข้าห้องอบรมก่อน แล้วภาคบ่ายค่อยไปกระโดดน้ำนึกออกไหม หรือภาคบ่ายค่อยไปแบบปีนเขาอ่ะหรือภาคบ่ายค่อยไป outing ข้างนอก แต่ภาคเช้าอ่ะให้เข้าห้องอบรมก่อน แต่ว่าสนุกสนานเสร็จนะตอนเย็นเดี๋ยวเมาเหล้าเละเทะเดี๋ยวลืม ดังนั้นเวิร์กช็อปต้องได้งานอะไรแล้วกลับไปต้องไปทำงานอะไรกลับมาให้เราดูด้วย นะครับลักษณะแบบนี้ มันจะได้ไม่เสียเปล่าไง นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เมื่อไรก็ตามเนี่ยที่ ที่มันจะต้องมีการประเมินและติดตามผลเนี่ย คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย มีบทบาทสำคัญมากแต่ว่า เอช อาร์ จะต้อง มีเครื่องมือเนาะ มีเครื่องมือ มีเทคนิคและแนวทางในการประเมินและติดตามผลนะ นะครับ อ่ะถอยกลับไปที่งานฝึกอบรมของเรานะ ถอยกลับไปที่งานฝึกอบรมของเรานะ ท่านลองนึกภาพดูนะ ในแผนการฝึกอบรมประจำปีของเราอ่ะ มีหลักสูตรไหนที่เราต้องจ้างคนข้างนอกมาไหมครับ มีจ้างวิทยากรข้างนอกมีไหมครับ มีนะฮะ ท่านท่านเริ่มต้นติดต่อเขาได้แล้วนะ ท่านติดต่อแล้วท่านก็ถามเขาว่าอาจารย์ หลังจากที่เทรนของอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ย ตกลงเนี่ย เราจะติดตามยังไง เราติดตามผลยังไง เอาก็คุณไปก็ออกแบบติดตามผลสิไม่เอาอ่ะ เขาต้องสามารถให้คำแนะนำเราได้ บางทีเขาจะต้องสร้างแบบฟอร์มในการประเมินและติดตามผลมาให้เลยอ่ะสมมตินะ สมมติมีหลักสูตรหนึ่งก็แล้วกัน ชื่อว่าการพัฒนาภาวะผู้นำสมมตินะฮะ มีหลักสูตรหนึ่งการพัฒนาภาวะผู้นำสำหรับหัวหน้างานและผู้จัดการ เราจะเชิญวิทยากรคนนอกแน่ๆโอเคไหมฮะคำถามคือ ไอ้แบบฟอร์มประเมิน ภาวะผู้นำอ่ะท่านทำเป็นไหม เราอ่ะ ไม่เป็นอ่ะ เอาทำไมอ่ะ คนเราไม่ได้สอนอ่ะ อาจารย์สอนอาจารย์ต้องออกแบบฟอร์มให้เราสิ ถ้าเขาบอกว่า เออ ผมไม่สะดวก ผมไม่มีเวลา แปลว่ามันสอนแต่มันทำไม่เป็น ไม่ต้องจ้างมันนึกออกไหมฮะเฮ้ยแบบแบบฟอร์มอ่ะ แบบฟอร์มอ่ะ แบบฟอร์มประเมินภาวะผู้นำอ่ะ มันไม่ได้สร้างง่ายๆนะ อืม ผมจบปริญญาโทมาผมยังทำไม่เป็นเลย ผมเพิ่งมาทำเป็นตอนผมจบปริญญาเอกนี่แหละ มันไม่หมูนะ ถ้าพูดถึงหลักหลักวิชานะ ถูกต้องไหมฮะ แต่อย่างน้อยที่สุดนะ อย่างน้อยที่สุดเลยนะ เขาอ่ะจะกำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ออกมาก่อน โอเคไหมฮะ ภาวะผู้นำอ่ะมีกี่เรื่องบ้าง ที่ท่านต้องการจะอบรมพัฒนาพนักงานนะครับ แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยคุณลักษณะที่พึงประสงค์คืออะไร แล้วก็มาทำเป็นแบบประเมิน มีสเกล มีคะแนนในการประเมิน แล้วก็ให้เราทำไมทำไม่ได้ทำไมจะทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้แปลว่าอาจารย์สอนเป็นประเมินไม่เป็นไม่ต้องจ้างไงทุกวันเนี้ย เพราะว่าอะไร เอาจริงนะ ให้เรามาทำเองเราจะรู้ไหมอาจารย์สอนเรื่องอะไรจริงป่ะ ถูกต้องไหมครับโอเคไหมครับ ดังนั้นโลกการทำงานทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่ถ้าเราจะเราจะอบรมจริงๆนะเราต้อง demand อาจารย์มากๆเลยโอเคไหมครับ แล้วมันจะต้องไปแบบนี้ด้วยนะ อาจารย์ หลังจากอบรมเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะต้องฝึกปฏิบัติอะไรบ้างเพื่อให้ เอช อาร์ เราไปติดตามผลต่อโอเคไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ ที่พนักงานเนี่ยทำ dramatic dramatic presentation หมายความว่า หมายความว่าไปปฏิบัติพูดง่ายแล้วกันเขาเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัตินะนะครับ เขาจะจำได้จำสิ่งที่เขาเรียนรู้ ได้แน่นอนกว่าดีกว่า เขานั่งฟังนั่งดูนั่งอ่านอย่างเดียวเนี่ย เต็มที่ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์จะจำได้นะครับอ่ะให้เต็มที่ถึงหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าได้ไปลงมือปฏิบัติอะไรบางอย่างยกตัวอย่างนะครับ มีอยู่องค์กรหนึ่งเนาะ เขาจัดหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานคือ feedback การ feedback ลูกน้อง โอเคนะครับการ feedback ลูกน้อง อ่ะ พอว่าจะ feedback นี่ มันก็ต้องมีวิธีการใช่ไหมเช่น feedback แบบ เอ ไอ ดี อย่างเงี้ย ดังนั้นอาจารย์ก็จะบอกว่า อ่างั้น คุณต้องไป feedback แบบ เอ ไอ ดี กับลูกน้องอย่างน้อยสี่คนซึ่งสไตล์ต่างกันเลย ไปทำแล้วก็ทำ report มา ไปทำ report มาคุณจะไม่ feedback ลูกน้องจริงก็แล้วแต่แต่คุณจะต้องเขียนมาว่าคุณ feedback เรื่องอะไรอย่างไรกับลูกน้องมา ถูกต้องไหมครับ อ่ะอย่างผมยกตัวอย่างนะ ผมเป็นวิทยากรให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเนาะ ผมขอให้คนเข้าอบรมเนี่ยอัดวิดีโอให้ผมดูเลย ถือว่าเป็นงานส่ง อัดวิดีโอเสร็จเอามือถือเนี่ยอัด คุณเป็นผู้บังคับบัญชาใช่ไหมให้ลูกน้องอัด นะครับและไอ้ ไอ้ฉากที่มันหัวเราะคิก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 อะตัดทิ้งให้หมด เอาแต่เนื้อเนื้อมาเลย นะครับ ผมอยากให้รู้ว่าคุณทำจริงหรือเปล่า ถึงเวลาทำมันจะได้ไม่เคอะเขินไง คุณทำจริงหรือเปล่าแต่ให้ให้อัดลูกน้องสี่คนดังนั้นก็ต้อง feedback ลูกน้องสี่คนและสไตล์ที่แตกต่างกันด้วยนะ บางคนเป็น dominance บางคนเป็น influence บางคน steadiness บางคนเป็น compliance ที่เรียกว่า ดี ไอ เอส ซี สไตล์คนตาม ดี ไอ เอส ซี นะครับเอามาให้ดูเลย แบบเนี้ย dramatic presentation คาดหวังว่าเขาจะจำสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้อีกนาน โอเคไหมครับ โอ้แต่อาจารย์สอนจบก็จบไปแล้วมันง่ายไปอ่ะมันง่ายไป ใครก็ทำได้ แต่ใครจะกำหนดวิธีการที่ต้องติดตามผลน่ะได้ดีที่สุดเท่ากับวิทยากรที่สอนน่ะจริงป่ะ